Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย SOLAYE ONLY คนเดิม วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็จะมีการรีบอสสงครามบอสใหม่นะครับ บอสเวอร์ นักล่าเหล็กไหลนะจ๊ะ โอเค นักล่าเหล็กไหล ใครไม่เป็นคนตั้งชื่อนี่วะ สำหรับดันประจำวันเนี้ย ตัวที่ต้องเอาไปนะครับ 1ครับ น้องอาซูล่าครับ เอาไปล็อกเป้าหัวกลางนะแล้วก็เอาไปกันอัมพาตครับ skill heal ไม่ได้ใช้ครับ ต่อมาครับคือ S ครับ ต้องเป็น S ครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันว่าต้องเป็น S ผมคิดว่าเพราะว่า S มันมี skill passive โดยที่มันไม่ต้อง buff ครับ มันจะได้ damage ที่ดีกว่านะจ๊ะ แล้วก็ใช้ skill ล่าง S เร่งความเสียหายอีก 80% ครับ ต่อมาคือ เชื่อลืมไปละ ไข่เจียวนะครับนะ น้องไปเจียวครับ เพิ่มจุดอ่อนให้กับเพื่อนๆ 40% ครับ แล้วก็เพิ่ม buff ต้านทาน การติดพิษอีก 6 turn ครับ แล้วก็ใช้ skill บนครับ เพิ่ม damage ให้กับตัวหลังของเราอีก 3 turn ต่อมาครับคือราเชล ราเชลเนี่ยจะเอามาเพิ่มตอบโต้ครับ แล้วก็ทำ damage จาก skill ล่างก็ได้ แล้วก็ลดความเสียหายกับพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามลง 80% นาน 2 turn สุดท้ายครับ สนิปเปอร์ Awake ครับ สนิปเปอร์ Awake เนี่ยจริงๆควรจะเป็นเวล 40 บวก 10 เลยนะ แล้วก็ของข้างล่างก็ควรจะ Awake หมดแล้วอะไรหมดแล้ว แต่ผมมีอยู่แค่นี้นะครับ มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น เลือด 7,000 ครับ เพราะว่าผมใส่ 2 เลือดครับ แต่ว่า gem ผมใส่ gem ตอบโต้ไป 1 อันเพื่อให้มันตอบโต้เนาะ เพราะว่าที่ราเชลมีอีกเท่าไหร่วะ 50 หรือว่า 40 นั่นแหละ 50 ว่า 40 วะ 50 ครับ มันก็ที่สนิปเปอร์ตอบโต้ก็จะเป็น 70 ครับ 70 นี่ก็พอละ มันเยอะละ leader ครับ ใช้เป็นจูปีครับ เพิ่ม damage เพราะว่าผมมีแค่จูปี ถ้าเกิดใครมีเดโรน 46 ก็ใช้เดโรน 46 ครับ ต่อมาครับ คือสัตว์เลี้ยงครับ ใช้เป็นจูซี่ เพราะว่าเพิ่มกายภาพครับ แต่ถ้าเกิดใครมีสัตว์เลี้ยงของราเชลอ่ะ ชื่อว่ารีเชลอ่ะ ก็ใช้รีเชลดีกว่าครับ โอเคนะ ที่ damage ผมมันได้ไม่เยอะเนี่ย ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นเพราะเวลของจูปีเอ้ย เวลของสนิปเปอร์ เวล 38 แล้วก็ บวกแค่5ของข้างล่างก็ยังไม่ได้ awake นะครับ ของแค่นี้ก็เอาละพอละประเด็น ก็ไม่มีอ่ะให้ทำไงอ่ะ ก็คนมันไม่มีอ่ะเว้ย เข้าใจอะไรยากล่ะ บัฟเข้าไปครับ ดันวันนี้กดง่ายหน่อยนะกดไม่ยากครับ ไม่เหมือนดันบอสวัวแม่งกด skill วันเหนื่อยชิบหาย รู้สึกสัปดาห์ที่แล้วผมจะลืม ลงบอสวัวไปวันนึงเว้ยไอ้ห่าลืมได้ไงวะ คือบางทีคิดไงไม่เป็นไรแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยลงกูลืมเลย เนี่ยก็กด skill ไปแค่นี้แหละครับ ผมลืมบอกถ้าคุณจะใช้ skill บนของไปเจียวเนี่ยต้องรอให้บอสใช้ skill นี้ก่อนนะ มันคือ skill เร่ง turn ครับไม่งั้น skill ไปเจียวมันจะหายไปครับ มันเร่ง2 turn หรือว่า3 turn นี่แหละลืมไปละ skill บอส อ่ะสนิปยิง แอมกอดอยู่ดูดิอันนี้ขนาดเวล38แล้วเนี่ย ถ้าเวล40แรงกว่านี้อีกครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างคือ gem ของ สนิปเปอร์ใส่ gem เดท เจาะ cri อยู่นะครับเอ้ย cri เจาะเดท ปังปังปังสนิปเปอร์มันปรับ skill มาใหม่ด้วยเนาะ ทุกครั้งที่มันตีจะลด cooldown ของมันเอง20วิครับโคตรโกงอ่ะ20วิเมื่อกี้ไม่ติดจุดอ่อนเหรอวะ ลดแม่งตั้ง20วิไอชิบหายลดโคตรเยอะ เนี่ยยังไม่ติดเหรอ speed ไม่ติดเหรอเว้ย อ่ะ บงดูโคตรแรงขนาดยังไม่ใช้ skill บนนะเนี่ยหมดไป400,000 400,000เท่าไหร่วะ440,000นะครับเมื่อกี้ ขนาดเวล38อ่ะ ถ้าเวล40บวก10นี่แรงกว่านี้อีกครับดู ถ้าดอกเมื่อกี้ถ้าเป็นเวล40บวก10นะผมให้สักประมาณ3.5 ล้านล้อเล่น สักประมาณ3 ล้านนะ เอ้ย3 ล้าน400,000มา3.5 ล้านอะไรวะ400,000ครับ400,000น่าจะได้อยู่ไอ้ดอกเมื่อกี้ อีบอสเนี่ยถ้าเกิด skill มันกระพริบอะผมแนะนำให้ใช้ skill สถานะยัดไปต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลงมา2รอบ มันหลุด2รอบเลยว่ะ คือ ไอ้ buff บนหัวบอสหลุดครับ ผมแนะนำให้อันนี้เลย อัดสถานะซ้ำไปอีก แต่มันจะมีบางตาที่สถานะไม่หลุดอะแต่มันก็จะมีบางตาที่สถานะหลุดฉะนั้น ก็อัดไปเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองรูบี้ประเด็นนั่นแหละ เปลืองไง ไม่มีอะไรมากก็จนนะไอ้คนจน ต้องทนปั่นรถถีบลืมเอา skill เมื่อกี้ออก ไอสรัดอ่ะ ยังแรงอยู่ครับ ลงคูลดาวน์20 วิ รถบ้ารถบอลอะไรถึง20 วิ นะรถโคตรเยอะ ไอ้คนจน ยิง ไปติดจุดอ่อนวิ ถ้าติดจุดอ่อนไอ้เลขสุดท้ายมันจะเป็น 20,000 นะครับ อ่ะสนิป หวดครับ ลากอย บอกเลยว่าลากอย ล็อกหัวได้ไหมเนี่ยล็อกได้อยู่ครับ อยู่ได้ ลาก่อยรอบที่สอง แล้วกูล็อกหัวเพื่ออะไรเนี่ย ปรัมปรัมปราดิดีดาดาดิดาดิดาดิดาดาถ้าเป็นเวล40บวก10ก็อาจจะได้สักประมาณ4 ล้านครับ ทำไมผมถึงคิดว่ามัน4 ล้านหรอ เพราะคุณบูมได้4 ล้านครับ <laughs> มโนแป๊บ อาจจะได้สักประมาณ4 ล้าน โห damage โอ้ยกูตายตั้งแต่ดอกแรกแล้ว คุณมาดูกัน3,300,000ครับโอเคครับ 3.32 ครับ คุณดูไอ้ที่หนึ่งดิ มันตียังไงวะ14,500,000น่ะ What the fuck is cash What the fuck is นักล่าเหล็กไหล What the fuck จีนี่ มันตียังไงวะได้ เวล45อีรอบนี้บอท ไม่บอทก็โปร โอ้ย ถ้าอย่างนี้โปรชัวร์ครับผมว่า โปรชัวร์ก็มา ดูสนิปเปอร์ใส่หินครับโอ้โห โปรชัวร์ครับ15 ล้าน what the fuck อีกแค่มึงโดนแบนภายใน2 วิอ่ะผมบอกแค่นี้ ผมลืมอีกอย่างว่ะ ผมลืมใส่ costume สนิปเปอร์อ๋อกูใส่อยู่แล้วเนี่ย โอเคใส่แล้ว มั่วชิบหาย อันนี้คือ costume มันอยู่แล้วครับ เนี่ย มาดูคุณบูมครับ ไหนวะอันดับเพื่อนครับเนี่ยคุณบูมครับ คุณบูมคนแรกเนี่ยคิงเฮลี่ควีนเนี่ย มาดูสนิปเปอร์คุณบูมหน่อย นี่ครับสนิปเปอร์คุณบูม1 cri 1จุดอ่อนของผมใส่1 speed 1จุดอ่อน อันนี้ก็เอา awake เนาะแล้วก็คุณบูมใส่1ตอบโต้ครับแต่ว่าผมเอาตอบโต้ไปไว้ที่เจม นะฮะ โจมตีจุดอ่อนเพิ่มขึ้น 24% ค่าความเสียหายจากการ critical เพิ่มขึ้น 34% ไอ2ชิ้นล่างอ่ะผมเหมือนแต่ว่าไอชิ้นบนผมไม่เหมือนครับ ชิ้นบนผมใส่เป็นจุดอ่อนผมใส่เป็นตอบโต้ แล้วก็ คุณบูมเอาตอบโต้ไปไว้ที่โล่แต่ว่าผมใส่ไปแล้วอ่ะผมขี้เกียจถอดเปลือง part อ่ะ ข้างบนอันนี้ประดับก็เหมือนกันครับประดับเดสเจาะ cri damage โอเคครับแล้วก็เป็นเวล40 บวก 10เนาะ เนี่ย หลักๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้ damage มากกว่านี้ก็ปรับของตามคุณบูมก็ได้นะครับ ถอดข้างล่างออกใส่เป็นตอบโต้ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็น เจมจุดอ่อนแทนนะครับ โอเคครับหลักๆก็มีประมาณนี้ นะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนเนาะ3,300,000ครับเบอร์38ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เสียใจจะไม่เสียดาย เอ้ครับบ๊ายบายครับเอาไว้เจอคลิปหน้า see you again tomorrow บ๊ายบายจ้า
Get to crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。